หมวยซ่า มาแล้ว หมวยซ่า พร้อมรายงานข่าวบันเทิง right here right now plan เที่ยวยุโรปพักผ่อน พักใจ แต่สะดุดตรงวีซ่าหมดทำเอาสาวแพรวานิชาพัฒน์เปลี่ยน plan บินไปเที่ยวเกาหลีแทน เผยภาพ cute cute เกาหลีเกาใจรัวรัวสดใสเบอร์นี้ แต่ไม่รู้มีหนุ่มคนไหนมานั่งในใจ อะอย่างนะ บริษัทเซนเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดจับมือเมเจอร์ลีกอีทติ้ง เอ็ม แอล อี ส่งบิ๊กโปรเจกต์ Thailand Food Kingdom อาณาจักรนักกิน ครั้งแรกของประเทศไทยและงานเดียวที่รวมแชมป์กินจุระดับโลกจากทั่วทุกมุมโลกมาท้าแข่งกับคนไทย พร้อมรวมร้านอาหารชื่อดังมากมาย พร้อมร้านจากดาราเซเลบต่างๆ อาทิ คุณชายหมูกรอบอาร์ตพศุตม์ โอมากาเนส แดนนี่ เค้กบ้าเมฆจุติ เก๊กฮวยเนาเนก ปูไข่เยิ้มมิกบรมวุฒิและอื่นๆ ร่วมลุ้นให้กับนักกินคนไทย สี่ถึงหก สิงหาคมนี้ณสแควร์ซีหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก Thailand Food Kingdom เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยมหัศจรรย์ศิลปินสาว ผู้กันกันโอดระพีพิริยภูล เจ้าของเพลง เหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ Still Here ทาง YouTube ปิริยาภูปล่อยไปเพียงสามสัปดาห์ ยอดวิวพุ่งไปถึง สาม ล้านวิว งานนี้ไม่รู้เจ้าตัวจะรู้หรือยังว่าเพลงปังขนาดนี้ เพราะกำลังบินเดี่ยวไปเรียนซัมเมอร์ไกลถึงประเทศอังกฤษเป็นหนึ่งเดือนไปหาประสบการณ์ใหม่ด้านครีเอทีฟอาร์ตกลับไทยคราวนี้ได้เห็นความสามารถพิเศษของสาวน้อยตัวจิ๋ววัย สิบสี่ ปีคนนี้อีกเพียบแน่ สู้ สู้ ซ่าซ่า อายังไม่ทันแต่งเห็นแววหมาก-ปริญซ้อมทำหน้าที่พ่อบ้าน โพสต์รูปนั่งรอว่าที่เจ้าสาว คิมคิมเบอร์ลี่ ทำสวยรอนานแค่ไหนก็ไม่มีบ่น แค่มีกาแฟสักแก้วกับหนังสือโปรดคู่ใจ แฟนๆยกตำแหน่ง สามีแห่งชาติ รอไว้แล้ว